เป็นเวลากว่า 90 ปีมาแล้วที่ตำนานความศักดิ์สิทธิ์ขององค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ ที่รักษาชาวปากน้ำโพให้รอดพ้นจากภัยโรคร้ายที่คุกคามในครั้งอดีต จนเป็นที่ประจักษ์ตลอดมาถึงปัจจุบัน ในความศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองและให้พรต่อผู้ที่มาสักการะท่าน ได้สมหวังทุกเรื่องตามความตั้งใจที่อธิษฐานไว้ จนเป็นที่มาของงานประเพณีแห่องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ รอบเมืองปากน้ำโพ ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตลอดมาเป็นประจำทุกปี และในปีพุทธศักราช 2555 ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 27 มกราคม คณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ร่วมกับภาครัฐและเอกชนนครสวรรค์ และนิติพลคลินิก ได้ดำเนินการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ในหัวข้อ ตรุษจีนนครสวรรค์มหัศจรรย์ย้อนอดีต โดยภายในงานมีการประดับตัวเมืองให้มีบรรยากาศแบบวัฒนธรรมจีนย้อนอดีต อาทิ ประดับโคมเต็งลังทั้งเมือง ให้ร้านค้าแขวนประดับโคมเต็งลัง ให้ประชาชนแต่งกายให้เข้ากับบรรยากาศงานตรุษจีน พร้อมทั้งกิจกรรมหลักและเสริมอีกเป็นจำนวนมาก ตรุษจีนเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดของจีน เพราะชาวจีนถือว่าวันตรุษจีนคือวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน เช่นเดียวกับสงกรานต์วันปีใหม่ไทย ดังนั้นชาวจีนจึงให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้เป็นอย่างยิ่ง และมีการเฉลิมฉลองทั่วโลก โดยเฉพาะชุมชนขนาดใหญ่ของคนเชื้อสายจีน ซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็จะมีพิธีเฉลิมฉลองแตกต่างกันไป
祝大家笑口常开，用心把爱去灌溉。明天呢，我们更厉害。出众世界的舞台，跑得比那黑人更快，岁岁年年出人才。大摇大摆，乐天替你消灾，恭喜发财，要喊得够豪迈。
หมึกกุ้งโอเค1 นาทีนะคะ ช่วยนับด้วยนะคะ1 2 3หมูหมึกกุ้ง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  เพียเราได้กี่คำ
1 นาทีมีแต่หมูหมึกขึ้นนะ
ดิฉันไม่รู้จักเขาว่าขึ้นนี่มันคือสัตว์ประเภทไหนคะสัตว์น้ำสัตว์บกเอาเป็นว่า
คุณพี่ได้7คำ7คำครับ7คำครับผม
7คำนะคะคุณพี่ได้7คำรอชิงน้องนั้นได้2คำพี่ได้7คำคนต่อไปค่ะหมูหมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้งขอชัดๆนะคะ เริ่มนะคะ1 2 3หมูหมึกกุ้งหมู เดี๋ยวหนูให้โอกาสอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวว่าใจเต้นแรงมากเดี๋ยวให้โอกาสอีกหนึ่งรอบนะคะหมูหมึกกุ้ง นะคะ1 2 3หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง หมู หมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้ง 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 หมู หมึกกุ้ง
หมดเวลาแล้วครับผม
หมดเวลาแล้วค่ะได้กี่คำคะคุณคิม
ได้11คำครับผม
11คำนะคะสงสัยอันนี้อยู่ในผู้ชิงชนะเลิศ
ต่อไปขอเป็นผู้ชายบ้างแล้วกันนะคะให้เทสหนึ่งรอบค่ะ
คนนี้ หมูหมึกกุ้งโอ้ชัดถ้อยชัดคำมาก